สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่วงพี่ไบค์รีวิวนะครับ ซึ่งวันนี้เพชรก็จะมีน้อง
ปิ๊งเองค่ะ
นะฮะพี่ปิงนะครับมารีวิวด้วยนะครับ วันนี้พี่ไบค์ไปร้านพี่ฝนมานะครับ ที่อยู่เอ่ออเวนิวเกษตรนวมินทร์นะครับ
อื
ก็
ม
เดี๋ยวก่อนที่จะรีวิวสองอันนี้นะครับ รีวิวนี้ก่อนแต่ว่าหมดแล้ว
คืออะไรอ่ะ
คือมันคือโซดารสผลไม้
อ๋อชินจัง
อร่อยมาก ใช่ คือวิธีจริงๆ วิธีเปิดมันมันเจ๋งมาก มันจะมีไอ้ลูกแก้วกลมๆเนี่ย ที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะอยู่ด้านในแล้วแล้วมันจะมีที่เปิดแล้วก็กระเทาะลงไปป๊อกพอลูกพอลูกลูกบอลมันหล่นมาปุ้ง
อ่า
มันก็จะเป็นโซดาฟู่ขึ้นมา
อ๋อแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
อ๋อแล้วแล้ว อร่อยมาก มีแบบรสเมลอนรสอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีห้ลายรสมากเลยนะ
โอ
อันนี้อภินันทนาการจากพี่ฝนจะ
โอ้เลยอดกินเลยอ่ะ
ใช่แล้วเพราะฉันกินหมดก่อนครับ วันนี้ก็เลยมี อันนี้ก่อนดีกว่า
ป๊อกกี้
อันอันอันนี้น่าจะแบบมีคนเคยทานแล้วแหละแต่ว่าอันนี้เพิ่งได้มามันคือมันคืออะไรเอ่ย
นี่ตุ๊กตาไม่อยู่ มันคือป๊อกกี้กูเดตามะหรือเจ้าตัวไข่ขี้เกียจที่กำลังดังมากๆตอนนี้
อ่าฮะ
น่ารักมากแล้วก็
แล้วมันทำไมมันมันทำไมมันถึงดังมากๆทำไมมันถึงพิเศษไอไอไข่ตัวเนี้ยมันคืออะไร
คือมันน่ารักมาก น่ารักมากจริงๆ เพราะว่าขนาดปิ๊งยังชอบพี่ไบร์ทเพิ่งซื้อตุ๊กตามาให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ปิ๊งชอบมาก มันเป็น
อ่าฮะ
มันเป็นไข่ที่เป็นของค่ายเนี่ยค่ายเดียวกับพวก My Melody อ่ะ Sanrio
ออสเตรเลียเลยเหรอ
อ่าใช่แล้วมันก็จะเป็นคลิปสั้นๆแบบว่านอนนางนอนอยู่บนจานบางทีก็จะมีเบคอนเป็นผ้าห่มอย่างเงี้ย
อ๋อ
อารมณ์เป็นอาหารมื้อเช้าแล้วนางก็จะแบบ ขี้เกียจอะเม
อ่ะแล้วอันนี้มันคือรสอะไรอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อ่ะหน้าตามันแปลกๆคาราเมลไหมอ่ะ
อะไรไม่รู้ว่ามันคืออะไรบอสโตริ
อ่านไม่ออก
บอสโตริไม่อ่านไม่ไม่รู้เหมือนกันเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย
น่ากิน
นะ นี่ด้านหลัง
น่ากินแล้วก็น่ารัก
อ่ะแกะเลยแล้วกันอ่ะ
ระหว่างพี่ปิ๊งแกะอันนี้นะอันนี้พี่จะอธิบายอันนี้นะครับอันนี้อีกอันหนึงที่จะเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นกูริโกะป๊อกกี้ลอยส์นะครับ ซึ่ง <coughs> ในซีรีส์ของลอยส์เนี่ยจะทำออกมานะครับทั้งหมดสามแบบมีอ่าเป็นที่เป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์นะครับ แล้วก็มีที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นโคนๆอ่ะแม่
อะไรนะปอปิก้าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ที่ว่ามันเป็นโคนๆแล้วก็
ขนมหวานเหรอ
ที่มันเป็นของโอริโกะ
อ๋ออะไรสักอย่าง
ที่มันเป็นแบบโคนๆที่จำชื่อไม่ได้แล้ว
ไอติมเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นแบบช็อกโกแลตอย่างเงี้ยโอริโกะโอริโกะอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะ
มีสามแบบนะครับ ซึ่งอันนี้ทำออกมาเป็น limited นะครับ ก็คือทำแค่หนึ่งเดือน เดือนหนึ่งก็คือผลิตเนี่ยแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็คือผลิตมาหนึ่งเดือนก็คือหมดเดือนนี้ไปแล้วก็ไม่ไม่มีขายแล้วอันนี้ไม่รู้ของเดือนไหนนะเดือนที่แล้วหรือเปล่า
โอ้ เท่ากับว่า เท่ากับว่าสุดยอด limited
ใช่นะครับ ก็วันนี้เพชรก็ได้มาแค่อันเดียวนะครับ แต่ว่าที่ร้านพี่ฝนยังมีเหลืออีกเยอะเลย ยังมีทั้งสามแบบเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูที่ร้านพี่ฝนได้นะครับ
อ่านี่ปิ๊งแกะออกมาแล้ว
อ่ะ ก็ข้างในจะมีกี่ซอง
สามซองซองละสี่ชิ้นเท่ากับว่ากล่องหนึ่งก็มีทั้งหมดสิบสองชิ้น
อ่า
มีขนมทั้งหมดสิบสองชิ้นแกะเลยไหม
ไหน
นี่
แกะเลย
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ราคาเท่าไหร่
แต่อันเนี้ยไม่รู้ อันนี้สองร้อยเก้าสิบเอง
น่ากินแล้วก็น่ารัก
อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท ไหน
แกะนี้แล้วกัน โอเค นี่อ่ะ
รสนมนม
ไอ้นี่เลยเหมือนคิดแคทที่ต้องเวฟอะ ไอ้คิดเออเออเออ
พุดดิ้ง เหรอ
ใช่หรือเปล่า ตัว
ไม่ใช่
ตัวครีมตรงนี้ก็จะเป็นสีเนื้อเนื้อออกเนื้อเนื้อแล้วก็มีแบบ จุดๆเหมือน
มีกาแฟ มีคาราเมล
เออ
อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือจะกินด้วยใช่ไหมคะ อืมแต่ก็อร่อยดีนะ
อืมตัวเนื้อมันนุ่มด้วย
คือมัน ใช่ตัว
หนามาก
ตัวป๊อกตัวแป้งป๊อกกี้นะครับหนาแล้วก็กรอบอร่อย
อืม <laughs> กินแต่ตัวเนื้อ
อืม
อ่า อร่อย
อร่อยดี
อ่ะอันต่อไป
นะ ตัวอันนี้นะครับป๊อกกี้รอยส์น่าจะเป็นแบบว่าแบบช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมแบบรอยส์นะฮะ แกะได้ไหมเนี่ย
รอยส์แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นแท่งๆไปไหนแล้ว แท่งๆแบบนี้นะครับข้างในจะมีทั้งหมด
อ๋อเป็นยาวเลย
ใช่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันนะครับ
แพ็กเกจจิ้งหรูหรามาก
ใช่แล้ว จะลองแกะให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้
เอามาย่อมโหลด แวบ ทิ้งมันตรงนี้ก่อน
โอ้ยังใหญ่
ใหญ่มากนะ
โว้ว
อันเบ้อเริ่มเลย
เยี่ยมอ่ะ
อืม เหมือนอันนี้เลยมันหนามากตัวช็อกโกแลตมันหนามากแล้วก็อืมช็อกโกแลตพรีเมียมจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่แล้วมันแบบอืมอันนี้อร่อยมาก
อร่อยจริง นี่ไม่เอา
อร่อยเล่น
เอ้ย แค่นี้แหละ
อืม
นะครับก็ถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับสามารถไปดูได้เลยที่ ร้าน WOWPONY นะฮะ
ว้าวโพนี่
ที่อเวนิวเกษตรนวมินทร์นะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่ม รู้สึกใช่ใช่ นะครับแต่ถ้าเกิดน้องๆสนใจพวกของเล่นเนี่ยก็ร้านพี่ไบ
โพนี่ ที เอช
Pony ที เอช Shop นะจ๊ะโอเควันนี้ไปแล้วดีกว่า
Shop
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง Pony ที เอช Shop Official ที วี ด้วยนะครับ